สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ฟิวส์พระเอกแยมช็อกนางเอกโดนจับธุรกิจเถื่อนหมื่นล้านเข้าคุกย้อนเหตุไฟไหม้ ย้อนเหตุไฟไหม้เมื่อหลายเดือนเผาวอดริชาร์ดมิล 21 ล้านตอบทำไมรวยทำส่งออกฟิวส์กิติกรพระเอกแยมเปิดใจช็อกนางเอกโดนจับธุรกิจเถื่อนหมื่นล้านเข้าคุกยึดรถหรูเงินสด 700 ล้าน จากกรณีนางเอกดังแยมธมลพรรณ์ถูกตำรวจจับพร้อมอ้ำภูมิพัฒน์สามีและผู้ต้องหาอีกคนรวม 3 รายยึดรถหรูเงิน 700 ล้านตามหมายจับศาลอาญาที่ 2811-12 และ 2818 2565 ลง 13 ธันวาคม 65 ข้อหา ร่วมกันเพื่อประสงค์แห่งการ ค้าทำให้แพร่หลายโดยประการใดๆ ซึ่งรูปภาพภาพโฆษณารูปถ่ายภาพยนตร์หรือสิ่งอื่นใดอันลามก ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้านฟิวกิติกรพระเอกที่ร่วมงานกับแยมเปิดใจกับอมรินทร์ทีวีช็อกกับข่าวดังกล่าวว่าแยมเป็นคนน่ารักตอนเขาคบกับแฟนก็ไม่รู้ว่าแฟนเขาทำงานอะไรวันนี้เพื่อนๆทุกคนที่ทราบข่าวก็คุยกันตกใจกันหมดเท่าที่เห็นรู้ว่าทำธุรกิจเห็นภาพอินสตาแกรมก็คิดว่าธุรกิจเขาเป็นไปด้วยดีตอนนี้คงส่งกำลังใจอยากฟังจากเจ้าตัวก่อนว่าเกี่ยวข้องจริงหรือไม่จริงๆเห็นข่าวตกใจมากใช่แยมจริงๆหรือก็ส่งใจรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องก็ยังไม่ได้โทรไปเลยก็อ่านข่าวแล้วทุกคนก็โทรมาถามว่าฟิวทราบข่าวยังก็บอกว่าทราบแล้วตกใจกันผมก็ตกใจเหมือนกันหวังว่าจะเล่นละครโคจรมาเจอกันก็ไม่ได้เจอก็อยู่คนละทิศละทางกันทั้งนี้เมื่อต้นเดือนมีนาคม 2565 ที่ผ่านมาแยมธมลพรรณ์พร้อมสามีและครอบครัวเพิ่งประสบเหตุไฟไหม้โรงแรมหรูที่เกาะกูดขณะเจ้าตัวไปเที่ยวพักผ่อนทำให้ทรัพย์สินถูกไฟไหม้วอดโดยเฉพาะที่เป็นข่าวดังนาฬิกาหรูริชาร์ดมิลของสามีแยมมูลค่า 21 ล้านโดนไฟเผาวอดจนหลายคนถามว่าทำธุรกิจอะไรทำไมรวยซึ่งก็บอกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกก่อนล่าสุดวันที่ 16 ธันวาคม 65 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบเข้าจับกุมถึงบ้านโดยเปิดปฏิบัติการปิดฉากโปรแกรมเมอร์เว็บเถื่อนหมื่นล้านบุกจับแยมธมลพรรณ์อดีตนางเอกดังงอพร้อมสามียึดเฉพาะของกลางที่บ้านทั้งรถหรู10 กว่าคันข้าวของกระเป๋าแบรนด์เมหูเงินสด 700 ล้านโดยพบเงินหมุนเวียนเว็บเถื่อนเกือบหมื่นล้านทั้งแยมและสามีไม่ได้รับการประกันตัวและถูกส่งตัวเข้าเรือนจำเนื่องจากพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีเนื่องอัตราโทษสูงศาลไม่อนุญาตให้ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวก่อนจะส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์รับตัวไปควบคุมไว้ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ